เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับ การกลับมาทำ YouTube ครั้งแรกในรอบหลายเดือนหลายวันนะครับ ก็ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะผมมา เริ่มไปเรียนแล้วนะครับ คือไปเรียนได้หลายวันแล้วแหละพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปเรียนนะครับ ลงคลิปประมาณสัก 15:30 16 โมง 17 โมงประมาณนี้แหละ ผมจะกะเวลาไปประมาณนี้นะ เพราะผมต้องทำการบ้านทำไอ้นี่นะครับ ผมจะมีช่องไว้อย่างนี้นะครับ ได้ยินเสียงของคนดู โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปิดเสียงเพลงไปที่เรียบร้อยนะครับ เพราะไม่งั้นจะไม่ได้ยินเสียงครับ โอเคคราวนี้ผมจะมาปรับตั้งค่านะครับ ปรับตั้งค่า ผมจะเปลี่ยนตั้งค่าใหม่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะเปลี่ยนตั้งค่าใหม่นะครับ นี่ความโปร่งใสก็ประมาณนี้หน่อย ทีนี้ก็ใหญ่ๆหน่อย เพราะมันต้องใช้ไงท่านผู้ชม นี่ผมจะเอาปุ่มเดินมาตรงนี้นะ ผมจะเอาปุ่มระเบิดมาตรงนี้ ปุ่มเล็งนี่ผมจะปรับไปตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็เอาให้ใหญ่หน่อย อันนี้ก็เล็กๆนะครับ มีอินก็ต้องมีรูปแป้งโอ้ ฟินแล้วฟินแล้ว โอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาปุ่มเดิมมาไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับค่า ขนาดหน่อยนะครับ แล้วก็ความโปร่งใสนี่ผมจะเอาไป นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ skill ผมก็ปรับให้ใหญ่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการปรับตั้งค่าที่ผมนะครับก็คือแบบนี้แหละปรับของผม แต่ว่าไม่รู้ท่านผู้ชมจะปรับได้เหมือนผมไปหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ในแบตผมก็เหลือ31นะครับ ก็ทำคลิปได้ หลายนาทีหลายชั่วโมงอยู่เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนครับไปไต่แรง ไม่ใช่ดิไปเล่นกันในโหมด ท่านผู้ชมคิดว่าจะเอาหมดเลยดิ จะเอาหมดเลยดีวะท่านผู้ชม ซิวเฉียนเราเฮ้ยผมว่าไม่เอาดีกว่า ไปหัวโตมั้ยท่านผู้ชม หัวโตหัวโต ไปก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเอ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่าผมเปลี่ยนหัวเปลี่ยน ไปเล่นโหมดธรรมดานะครับ ลงเป็นทีมนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ <coughs> เพราะผมก็ต้องไปเรียนแล้วไงไปเรียนหลายวันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับ มันไม่ได้เป็นวันที่หรือวันแต่ผมมาวันเกิดพ่อนะครับ โอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปเล่นเกม Free Fire กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงกันในโหมดทั่วไปโดยที่มาเล่นกับเพื่อนนะครับ น่าจะไม่หลุดนะท่านผู้ชมไม่หลุดหรอก
พบศัตรูแล้ว
แหลกใครวะเนี่ย
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ใครวะใครวะ ก็เลยจะมา แหลกมากท่านผู้ชมเอาจริงคือแหลกมาก เลยครับ มาก็เข้าเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ วันพุธที่ 22 ธันวาคมนะครับ โอเค ถ้าบอกว่า ผมไม่อยากจากโรงเรียนพระประไชยไปพระพาไทยไปเลยเพราะป.6 อะผมก็ต้องแบบย้ายโรงเรียนไปโรงเรียนสาย <coughs> ต้องย้ายไปโรงเรียนอีก ไปโรงเรียนอะไร ไม่รู้มันเป็นโรงเรียนอะไรวะ โรงเรียนศึกษา <coughs> โอ้ยก็คือเราเล่น ผมยังไม่ถึงโรงเรียนศึกษาเลย ถ้ามีคนอ่ะเจอคนผมขอตัดคลิปจบนะครับ เพราะมันแหลกมากนะครับ ก็ผมจะคลิปให้ท่านผู้ชมเล่นเป็น คาวนะครับ เป็นคาวเป็นคาว อยากให้เกมมาใครมาแจกนะท่านผู้ชม อย่าไปดูนะ แต่เจผมไม่ทำหรอก เจมัดตัวกวนตีน <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้เนี่ยโอ้ โอ้โอ้ เอ็งเอ็งเอ็ง ก็อัดมา5 นาทีนะครับ5 นาทีกว่าแล้วก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆไม่ได้มีอะไรมาก ก็ขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะครับ ผมขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ